ก็จะมาวาดรูป Tricky ร่างสีนะ ใช่นั่นแหละ Tricky ร่างสี ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วย มา 3 2 1 มาเริ่มวาดกันเลย ใครมันมาปรับเส้นวะเนี่ย เอาสีดำมา ไม่ต้อง เยี่ยม เราจะมาวาด Tricky กัน อย่างที่บอก น่าจะประมาณ ไม่ ต้อง เพราะหัวมันเป็นกะโหลกนะทุกคน ร่างสี หัวมันไม่ใช่เหมือนหนัง มีช่องช่องหนึ่งวาดไปแล้วนะ ก็คืออะไรนี่แหละ อะไรเกมเมอร์2นี่แหละ ผมก็เลยอยากสร้างไอเดียขึ้นมามั่ง แบบเห็นแล้วมันสนุกดี ผมก็เลยอยากวาดอ่ะ ไม่สวย เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ฟันนะทุกคน มันเป็นแบบ ตรงแก้มมัน เพราะหัวกะโหลกมันจะมีอะไรแหลมๆด้วย ผมเห็นมัน Tricky มันมีเลย เดี๋ยวผมสอนวาดฟันนะ คุณเกมเมอร์2เกมเมอร์2นะ ฟัน นี่คุณต้องแบบทำแบบนี้เลยก็ได้นะ คุณเกมเมอร์2หรือคุณแซนนะ ไม่ฟันมันไม่แหลมขนาดนั้น จะวาดยังไงให้มันเหมือนดีวะเนี่ย พอได้อยู่นะ ก็ได้แหละ แล้วก็ผม โอ๊ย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 เป็นไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ผมมันให้เหมือนข้างโน้นอ่ะ หัวมันใหญ่ไปหน่อยไหม ทำให้เส้นเล็กๆกัน โอเค ต้องการสีนี้ ให้มันเส้นมันเล็กๆ โอเค กลัวคลิปมันตัดจบเหมือนไอ้คลิปวาด Tricky นั่นน่ะ คลิปวาด Tricky ในชีวิตจริง นั่นแหละกลัวมันตัดจบ ตอนนั้นมันตัดจบเลย เพราะว่านั้นวาดกล้องมันไม่ได้วาดแบบไอ้สีส้มๆก็คือไอ้เนี้ยสีส้มๆนะ กลัวคลิปมันตัดจบ ไม่ตัดหรอกอันนี้มันใช้สีส้มเนาะ เราก็จะวาดตรง แบบลูกตาจะทำให้มันเรืองแสงหน่อยนะ ให้มันแบบเรือง แสงมาเลย ก็คลิปมันอาจจะเงียบหน่อยนะแต่มันมีเสียงรบกวน ก็เลยแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เราก็วาดต่อไปแค่นั้น โอเคเส้นก็เรียบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ ผมน่าจะแบบ อะไรนะเขาเรียกยังไงอะ เฮ้ย จะวาดเส้นไม่ได้จะเลื่อน บอกเลยผมวาดสวยกว่าอีก อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนนะ อันนี้แกล้งแกล้งแกล้ง เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ยืน ขามันก็ต้องลอย เพราะมันเป็นแรงโน้มถ่วง ขามันก็ต้องแบบอยู่ข้างล่าง ถ้าท่านผู้ชมลอยท่านผู้ชมจะเหยียบอะไร ขามันก็ลอยแบบเนี้ย ใช่ไหมท่านผู้ชม เส้นไม่ใหญ่เกินไปหรอ ไม่ใหญ่หรอก ต่อไปขั้นตอนลงสีนะ Tricky ก็จะประมาณนี้ ลงสี อยากรู้ถ้ามัน อุ้ย ไม่ ใหญ่เกิน โอเค อ้าว อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดินสอไม่ได้ ทำแบบนี้ มั่วละ คลิปนี้อาจจะแบบ มันเขาเรียกไงอ่ะช่างมันเถอะ วาดต่อกันเลยนะ ก็วาดประมาณนี้ ผมว่านะ ผมด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกว่า อันเนี้ย อันนี้มันดูแบบเล็กเกินไป ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ต่อไปก็วาดมือหรือวาดมือเลย ระบายสีก่อนเลย ของเงียบนะท่านผู้ชม มันแบบ มันดัง ไม่อะ ไม่รู้ดิ ค่อยวาดนิ้ว ถามว่านี่ใช่เพลง Tricky ร่างสีไหมใช่ โอ๊ย แนะนำให้โหลดอันนี้นะ คุณ เกมเมอร์2หรือคุณ ขอเรียกว่าคุณแซนละกัน แซนเกมเมอร์2นะ แนะนำให้โหลดอันนี้ เกมนี้เลย เดี๋ยว แนะนำให้โหลดเกมนี้นะ มันไม่ได้ชิดกันนะ คุณเกมเมอร์2ที่จริงมันแยกกันถ้าสังเกตดีๆ แป๊บนึง มันต้องแยกกัน ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปดูใหม่ได้เลย นะ ตามันไม่ได้กลมขนาดนั้นนะท่านผู้ชม ตามันอาจจะเศร้าๆ เศร้าๆนิดนึง โอเค อีกข้างด้วย โอ๊ย เลย เราจะทำตาให้มันสว่างขึ้น โดยใช้ อะไรดี อันนี้ละกัน มือ เฮ้ย เราต้องใช้สเปรย์ สเปรย์อยู่ไหน นี่ สเปรย์ทำให้สว่างขึ้น มันสว่างเกินไปไหม เอาสัก50อะ50โอเค50ละ ต้องทำแบบนี้ นี่ถึงจะสว่าง แนะนำให้โหลดแอปนี้นะคุณแซน แซนเกมเมอร์2แนะนำให้โหลดแอปนี้มันสามารถทำให้ตาสว่างได้ แบบดูสมจริงมากเลยมันมีหลายอย่าง ถ้าคุณยังไม่ปลดล็อก อันที่มันสีเทาๆเนี่ยก็ดูโฆษณาปลดล็อก โอ๊ย อ๋อ มันมีรู อยู่ ต้องปิดรู โอเค ปิดรูเรียบร้อย โอเค น่าจะตกแต่ง ด้วย เฮ้ย มันทะลุออกมาจากอันนี้นี่ <coughs> ช่วงนี้ก็ แบบ ไอนะ นี่ แล้วตรงรูก็จะมีแบบ น้ำหนาม หนามยื่นออกมาแล้วก็ลงไปลื่นยื่นลงยื่นลง โอเค โอเค นี่ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้าวาด Tricky ไฟแล้วกัน หรือไฟ Tricky นั่นเอง หรือ Tricky ร่าง3นั่นแหละ คลิปต่อไปจะวาด Tricky ร่าง3นะ คลิปนี้ก็จบแล้วก็ เฮ้ย ยังดิ ยังท่านผู้ชม ขอโทษ มัน อันนี้นี่ มันต้องเรืองแสงด้วย ก็คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้หรือวันนี้ บ๊ายบาย